สงฆ์้าอาตั้งใจฟังธรรมเทศนานี่จะอธิบายงอคอสองเรื่องวใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องอืดกหอะไรดอกคือความเกิดกับความดับเท่านั้นแหละข้อใหญ่ใจวามนั่มีอะไรดอกความเกิดกับความดับแต่หากก่วงขววงมาก หมดทั้งโลกนี้เป็นไม่เกิดกับดับเท่านั้นพูดง่ายๆของนิดเดียวแต่ห้ากว่าความควมันควมกินขวมก้วงขวางถ้าเมื่อเกิดก่อนหรือดับก่อนดับแล้วยังเคยเกิดหรือเกิดแล้วเคยดับ <c oughs> ในพิจรารณาลองดู อะไรเกิดก่อนอะไรดับก่อนค้นหากว่ายังเรียน่ายแต่เกิดอยู่เกิดกดับดับก็เท่ากันราคาเท่ากันต่อเมื่อใดยังไม่สิ้นกิเลสตราบนั้นแหละเวามเกิดกามด,ดับเท่ากันแต่โดยส่วนมากคนเรานั้นชอบไปเกิด ไม่ชอบดับเ <c oughs> ห็นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆเข้าใจแล้่าของใหม่ก็เลยชอบอกชอบใจดังเด็กนี้เกิดขึ้นมาชอบอกชอบใจจูบชมซะจนนี่ดีอหะแต่เวลาดับจะเข่าโศกเดือดร้อนวนวาย ความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นความไม่จริงแล้วถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดไม่มีอะไรจะเกิดมันดับไปก่อนมันค่อยเกิดเราทุกคนเนี่ยนะ่ะที่อยู่นี่โดยกันดังนั้นมีใครบางทีจะไม่ดับเอาหน้านีออท้งหมดเนี่ยนะ พิจนาให้ถี่ทัวนเนี่ยมันความดับทั้งหมดนี่พูดกันง่ายว่าตัวตายนั่นมันตัวจะอยู่ไังไงล่พิจิตตัวตายทั้งนั้นต้นไม้ภูเขาสัตวัสทุกอย่างต้นหญ้าต้นธรงหมด ที่เกิดขึ้นในเพื่อนวิถีแผ่นดินอนนี้วนวนแต่เป็นของดับทั้งหมด <c oughs> ให้พิจารณาให้ดีถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพ้อเพลินลุ่มหลงเมาแล้วกับความเกิดกันแล้วความอยู่เกิดแล้วมันอยู่เห็นว่ามันอยู่ เร้เย <N ee> ็นดีกับความอยู่ของของเกิดนะแต่แท้ได้จริงมันเสื่อมเกิดมันก็เสื่อมเลยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเกิดขึ้นมาพบในวันนั้นนะเวลานั้นน่ะขณะนั้นน่ะต้องเสื่อมไปในตัวแต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อย อ้าหากพิจารณาเห็นของเสื่อมตัวอย่างนี้เราจะไม่ประมา,า,าทไมพิจารณาของเสื่อมของสิ้นไปของทั้งขานร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่นะสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้เห็นเป็นสภาวะเป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตน จะไม่ประมาณจะมีสติอยู่ทุกเมือ่อเราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง,งตั้งแต่ตนตั้งแต่ตัวของเราในไปพิจารณาความเสือ่อมหากไม่เห็นเนียพิจารณาของขายนอกเะก่อนต้นไใ้เอาอยาต้นง่ายๆต้นไม้ลรงลุกนั่นะ ต้นทิศต้นเขือต้นตะกออะไรก็ตามเ,เด,ดเี๋มันเกิดง่ายๆใหญ่โตเร็วน่ะมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดจะหาความเสื่อมที่ได้มันเกิดมีอ<า>ันน,นี้ต่อแกร่งอันนี้เปนมาใมภายก็แกร่งแกร่งจนเป็นมาจะยิ่ยงง่ายไม่แกร่งเพราะแกมัน,แบบนก็แกมีึ้นแต่ก่อน ไม่ลำดับแก่ทิศเอกจตเป็นกระแสที่ออไปัากๆเอกอ้าแก่ไปแก้ท่าตาด้าพระสุดกันเอาต็นตัวยืนโดยที่โาษณาส่วนเืาอีส่วนที่ถอนนาดีต้นไม้ลปรนุแล้วก็จะไม่ยืนต้นอีกแก่เหมือนกันแก่ไปโดยลำดับจนกระทั่ง มีแก่มีเจ้าพี่มีแกจ casino, ่จนกระทั่งมีลูกมีผลเราจะมาหาดตัวคนเราถหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นให้ก่อนเห็นคนแก่คนณก่ของคนอื่นไ้ก่อนเห็นคนคนแก่ของคนนั้น่ะ เอาควาแก่ที่มันในที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นนะสาวไปหาแต่เมื่อเด็กแต่เมื่อยังหนุ่มเมื่อเคราะห์ธรรที่แรกจนเสื่อมไปแปลวนไปสภาพทำรุดรุกโทรมไปแล้วยังคยเคยมาทพิจารณาทั้งตัวของเราถึงยังไงยังไงก็ดี ถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนาไม่เห็นเด็ดขาดอันนี้พูดถึงเรื่องภาวนาถ้าไม่เกิดค,ความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลยพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เบื้งองต้นยังให้ภาวนาใช่ก่อนให้จิตสงบเสียก่อนอบรอมห้เป็นสมาธิใช่ก่อนเมื่ออบรมเป็นสมาธิแล้วมันน่คิดเองหรอกมันคิดตัวเอง่ิะนาไปเองอ่ะมันหักเกิดความสดสังเวชขึ้นในตัวของเราสลดคืออะไรใจมันหดหูแต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมอง ใจสมองกับใจหดหูมันต่างหากใจฮดหูนั้นมันสลดทางเวทแต่มันคิดถึงตัวของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันฮดหูลงไปเราหมอเนะี่ยคิดถึงเรื่องความแก่ความตายเราแล้ว,ลวเร่าโศกเสียใจอะไรอวอนกลัวเราจะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเรียกว่าเศร้าโศกจิตใจไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งมันอยู่ในที่เดียวส่วนวนุ่นหูนิสิตใจยิ่งตั้งมันลงไป <c oughs> แล้วเกิดความสลดสังเวชในตัวของตนแล้วเกิดมาได้ของไม่ดีด ที่จริงเราหลงไหลมานมนานแล้วเข้าใจว่าจะมีอายุยืนเข้าใจว่าจะมีสุขภาพดีเขาเราใจเข้าใจว่าได้ของดีถ้าหาพิจารณาอย่างนั้นแล้วมาพิจารณาเห็นอย่างนั้นแล้วแท้ที่จริงมันตั้งใ้ตัวตายได้ของตายทั้งนั้นได้ของสุภาพปฏิกูลทั้งนั้นได้ของ ชำรุดสุดโส่งนั้นเรา,าบารุงบำรเลอรักษาทุกเมือ่อแต่ว่ามันก็ชำรุดไปทุกวันทุกเวล,ลทาทุกนาทีมีอะไรจะมั่นคงท้าวอนอยู่ใดแต่เราไม่ได้คิดถึงมันยังค่อยไม่เห็นความจริงของมันความจริงความจริงก็มันต้องสุดส่มไปทุกวัน เห็นม่าเกดิดคิดอย่างนี้นะต้องสลดใจว่าตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เองเวลาล่วงเลยมานมนานไม่เกิดความรู้ความเข้าใจในตามเป็นจริงของมันเห่นนั่นีด้ว่าการทำสมาธิภาวนา มีอันนี้สงมากเห็นชัดตามเป็นจริงถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายนี้จะแตลควนไปก็กับจะดับสูญสิ้นไปประชะตัวของเรานี่แหละเป็นเก่ะตัวของเราเนี่เป็นตัวอย่างดับลงไปก็มันเป็นสภาพของมัน,นอยู่อย่างนั้นแค่ห้ามก็ไม่ได้แค่อบอกก็ไม่ัง นี่เกิดขึ้นมามันต้องแปรปวนอย่างนั้น <c oughs> ของเหล่านี้แหละมันแวดร้อ,อมวันนี้มันจึงมาเป็นสมาธที่โทนา่ะลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้พอารับตาลงาครับตรนนี้มันวิ่งหนุนมันวิ่งไปทั่วทุกแห่งทุกหนนะวิ่งไปทุ่งไปนาไว้วิ่งไปป่าไปเถื่อนวิ่งไปเลือกไปสวนวิ่งไปหาลูกหาหลานวิ่งไปหาบ้านหาเรือน ไปหมดนันเลยไม่เป็นสมาธิเราทำสมาธิต้องตั้งใจสิจะไปอะไรนั่งสมาธิอยู่นี่จะไปทำไมของอันนี้ไม่ไปต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอกไม่เกี่ยวข้องกับมันมันก็อยู่นั่นละ่ะมันจะเป็นอะไรมาไม่เกี่ยวข้องมันก็ไม่เป็นอะไรให้รอก เรานั่งเพราะนาสมาธินี่มันจะไปเป็นประโยชน์อะไรไปยุ่งกับมันน,นานนี้จะทําสมาธิตักบทมันลงไล้ก่อนอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยทำให้เป็นสมาธิได้ก่อนเลิกคิดเลิกนึกสงบลงคงที่ ให้เข้าถึงใจความกลางความว่างเปล่าความไม่มนืคิดความไม่คิดอะไรไม่ทรงใยอะไรตัวที่เฉยตัวเป็นกลางนั่นเนะี่ยเข้าถึงตัวนั้นเนะี่ยมันก็ง่ายลงไปนิดเดียวนทัทีสอนให้เอาไปง่ายเอาตรงนั้นอนะ่ะให้ทำง่ายตรงนั้นเนะี่ยเ้าตรงกลางนั่นเสียก่อน มันกรต้นไก็เก่าตรงนั้นไม่คิดไม่ลึกไม่ส่งไม่สายก็ส่งน่าส่งหลังไม่คิดนองคิดนี้ไม่ปรุงไม่แจงไม่ปรุงไม่แจงมันเลยหยุดทันทีมันจะไปไหนก็เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วให้อยู่ักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าใาดก็ดีถ้ามันเป็นบ่อย แม้มันชะนีชำนาญมันคิดก็ได้มันไม่คิดก็ได้มันจะคิดตัรู้จักแล้มันคิดอยู่มันไม่คิดก็รู้จักแอ้มันไม่คิดเฉยๆอยู่รู้จักก็เฉยๆบอกบังคับมันได้นั่นแหละจึงจะเป็นใจของเราเราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรานั้นพาเราวิ่งวอน ยิงหน้ายิงหลังตกตะแหลงสารพัดทุกอย่างอน,นั้นไม่เป็นตัวของตนถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเราทีมันก็เป็นสมาธิคราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็เอาจะพิจารณาความเกิดของดาวเอาเถอะชัดขึ้นมาในทีน้นความสงบนั่นเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรม ถ้ามันสงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่ไปทำทั้งหมดมันเป็นเรื่องโลกจิตไม่หยุดไม่ยัง้งจิตไม่หยุดไม่อยู่มันเป็นเรื่องโลกเราสร้างมานานแล้วแล้วสร้างโลกหลายครอบหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงว่าเราไม่รู้ก็คงชาติสร้างมาแล้วเหมือนกัน พอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้มันเคยชินมาไม่ยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรมนันดสัแล้วชาตินี้ส่างมากกว่านะครับนี่เดียวคือให้พิจารณาเป็นธรรมคือมันหยุดอยู่แล้วก็พิจารณาเป็นธรรมอย่างครบเกิดคมดับก็มีแหละมันจะเห็นที่ไหน คนทั้งโลกัาวบ้านใงเมืองมันไม่ได้ทำภาวนาทมาธิไม่เห็นเราเห็นก็เพียงแต่สักพูดเฉยๆน่ะ้าไม่ทําสมาธิอย่างนี้อย่างที่ว่านี่แล้วไม่เห็นตามในจริงเห็นั้นยังทําสมาธิอย่งวงนี้ <c oughs> <c oughs> ขึ้นเป็นนรกแล้วมันก็บุญมันมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นงอนขึ้นมาแล้วก็แตกพุ่ไปเป็นขึ้นกับน้ำมันเป็นขึ้นเป็นก้อนกับน้ำมันเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมันเป็นก้อนแล้วก็แตกไปสลายไปตามนัน แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่นว่าเกิดอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำนัแต่น,ำน,ำน้ำมันจะต้องเขาเรียกเรียกต่างๆออกไปอีกใจจะคื้นน้ำอาการที่เป็นคลื่นเป็นฟองลอยเรื่อยหรือว่าเ,เป็นนอกอะไรต่างๆคือจิต นั่นมันอันเดียวกันแลยแห่งเรียกสองอย่างเห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอกทีน,นี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อนอย่างเดรู้จริงได้เห็นตัวใจได้ก่อนของที่มันเฉยเฉย่ก่อนนั่นแหละตัวใจ มันเป็นคลื่นเป็นล,ลอ้อเป็นฟองเป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดและจา่ายเห็นง่ายอะขานี่พูดง่ายนะขานี่คืเมื่อเราเห็นอาการของจิตไปต่งตางๆแล้วล้วปล่อยวางเรื่องนันไม่ปล่อยมันก็ปล่อย,อยางเราไม่วางมันก็วางอย่างเรา มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพาัดมันเป็นสารพาัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำไปตามเลยแล้วเขาจะไม่ไปยึดต่อแล้วทำไมส่งคือจิตไม่ส่งตามเข้าหาตัวใจตามไ่หรือหาก็ว่ามันไม่เข้าหาแล้วก็ต้องนอมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอ,อยู่แค่ก่อนนี่แความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้ามีการสงบม่มีการอยู่นิ่งทำความเปลี่ยนภาวนาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันจำมนีชําำนาน้ามันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิง่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งนาดหนึ่งก็เดี่ยวความสุขน้อยจังคู่เป็นขณะการทำนั่งๆบ่อยๆอันนี้าหาดัดได้ทล้วอนนี้เดียวเราหัดจิตได้ จะให้ดูนานเท่าไรก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบจิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสะกบอยู่กับใจนั้นเราทำอย่างนี้ได้ชำนี้ชำนาญแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในมุ่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ไดเรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจําวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเราให้ปิจารณาความตายดังอธิบายมาแล้วมาแล้วนังมรัง จหนาวามาและนังเป็นอารมณ์คือไม่จิตส่งไปภายนอกถ้ามันอยู่เฉพาะอารมณ์มันเดียวถ้ามันอยู่ในความบริกรรมเหมันเดียวมารณังวัดานาอยู่กันนั้น่ะมันออกมันส่งออกไปกับเด็กมันเข้ามาอยู่ในอารมณ์มันเดียว <c oughs> พิจารนาทิ้งมาหนังมาหนังอยู่กำนดพไจารนาอยู่อันเดียวนั่นแหละคนที่ว่ามาหนังใครเป็นคนว่ามาหนังคำนดเอาผู้ผู้ที่รู้วอาะผู้ที่ว่ามาหนังคือผู้ที่กำนอ t มาหนังครับคำนดเอาคูณน,นั้นให้ได้ <c oughs> พิจารณาถึงความตายอเมีเรียกว่าเอาเอาอย่างใกล้ๆพิจารณาถึงมรณงผู้ว่ามารณะนะเอาพิจารณากับใกล้ๆ,ๆนี่แหละมันอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนั่นมรณงพิจารณาหนังอะไรมันตายกายนี่มันแตกมันตายมันสลายมันดับศูนย์ไปพิจารณาอะไรมันตายผมนั่นคือตายขนเล็บขนหนังนั่นคือมันตาย พิจารณาเป็นคิดเป็นอันไปโดยลำดับหรือพิจารณาแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้มดาดานังไม่ใช่ว่ามาดานังเฉยพิจารณาไปพร้อมไปพร้อมกับความตายแล้วนะฉันตายจะเป็นอะไรมันก็เป็นดินน้ำไพลม่งใครเป็นคนว่ามาดานังคำโนตอภูว่าคราวนี้ อันนั้นก็วางเสียอันทีอ่อรูปมันวางเสียยังเหลือแต่ผู้ว,ว่ามาและนั้นจิตนั้นยังเหลือแต่ผู้เดียวละกันนี่มันจะรวมผู้ว่าเข้าไปชนิดขนมเข้าไปไม่มีไม่มีอาการภายนอกเข้าไปอยู่ภายในคนเดียว จิตขณะนั่นเนี่ยเรียกว่ามันกลับจากภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาภูมิของใจพบของใจที่ท่านเรียกว่าภาวะคือพบของใจนั่นเองพบของใจยังมีอีกมันยังไปวุ่นวี่วุ่นวายมันจงสงสายอยู่ภายในอีกมากมายเยอะแยะทีเดียว ต้องไปทำหน้ากันอีก <c oughs> ทำหน้ากับเวนเก่าที่ละให้ส่งให้พ่นใครไ,ไว้ให้ปรุงให้แตงจนเห็นผู้ที่ปรุงแตงผู้ทีุ่่นไหวแล้วก็จาออกตัวผู้เห็นนั่นผู้ที่ไปเห็นไปปรุมก็แต่งไปพูนไหวนั่นก็หายไปอีกรวงเข้าไปอีก เป็นภวังอีกก <c oughs> ารเป็นภัวังอย่างนี้ท้งนี้นั้นค่อยละเอียดต่อไปหน่อยอยีงไมนยังปุุงแต่งอีกอยู่ก็คิดก็พิจจรณาย,ยางนานเือนทันจนกระทั่งมันไม่ปรุงไม่แต่งมันอยู่เฉย รู้เท่ารู้เรื่องของขมเฉยอยู่ตลอดเวลาอันนั้นเป็นสิ่งที่ปราถนาของผู้ภาวนาแต่ไม่สนุกนะแล้วมันไม่สนุกมันตุงมันแต่ง่อสนุกคือคนเรามันเคยชินจะได้เกิดขึ้นมามันเคยจะปรุงจะแต่งจะคิดจะนึกทันที่ไม่คิดไม่นึกไมุ่งไม่แต่งมันไม่ชอบ การที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบดอ้วยมันไม่หลงมันไม่มัวเมามันไม่ชอบใจมันเป็นยิสัใสของคนมันเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมดาของคนมัต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่เวลาเป็นจริงจริงจังมันเป็นอย่างนั้นเน้อหาถ้ามัน สนิทสมนมเขาไปปรุงแต่งแต่ในชอบใจจึงให้ละตรงนั้นอีกพิจารณาคู้ปรุงคู่แต่งคู่คิดคูด้นึกนั้นอีกจน,นละถอนมาเมื่อมันอยู่นิ่งมีวามรู้รอบรูตัวอยู่สว่างจ้านั้นชอบใจ